ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่าพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้บุญชูกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเปิดตัวคลิปแรกซึ่งเป็นอ่าฟาร์มงัวที่เพิ่นเป็นงัวลูกคอกเลี้ยงเองอยู่นี่เด้อครับพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่างัวนี่หลายนะครับพี่น้องครับก็เลยอยากแบ่งให้พี่น้องนี่ไปเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ใดกำลังหางัวอยู่อันนี้เป็นงัวลูกคอกนะครับเด้อวัวมีเยอะนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจะเปิดแบ่งบางส่วนนะครับเนาะอ่าตัวที่จะเปิดแบ่งข้างก็จะติดเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ อ่าพิกัดตรงนี้ก็เป็นมอฟาร์มนะครับก็ออกจากตัวเมืองสารคามมาทางบอระบือกับบอกกี่กิโลครับพี่น้องประมาณอ่าเก้ากิโลนะครับเนาะ อยู่แถวแถวอ่าวิไลสารพัดช่างนะครับเลยมานิดนึงนะครับพี่น้องอ่าในส่วนเบอร์โทรนี่ก็สิอยู่หน้าจอตรงนี้เด้อผู้ใดอยากจะได้ครับผมอ่าก่อนอื่นผมกับสิพาพี่พาน้องนี่เบิ่งงัวอ่าไปเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของงัวนี่เพิ่นก็บ่สะดวกออกกล้องปานใดนะครับเนาะแต่ว่าอยากได้มาคัดเอานะครับพี่น้องครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ครับ อันนี้เบอร์แรกเด้อ
ครับผม
บานี้เบอร์ที่สอง เบอร์ที่สองนี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ครับ
ห้า สอง ห้า เจ็ด
ครับผม
ครับ ฝากไว้สองเบอร์
อ่ะ สองเบอร์สามารถทักไลน์ได้เบอร์ไหนครับ
ทักไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลย
ทั้งสองเบอร์ด้วยครับพี่น้องอ่ะ
ครับครับ
ผู้เจ้าของคอเพิ่นกายอยู่ทั้งหลังบนนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าส่วนใหญ่ที่จะเปิดราคานี่เป็นเห็นว่าเป็นงัวสาวนะครับเนาะ
เป็นงัวสาวทั้งหมดครับ
เป็นงัวสาวทั้งหมดเบอร์อาจจะบ่ได้เลี้ยงนะครับเอาแบบตามธรรมชาติเลยก็ถือว่านี่เอาจังตัวนี้เป็นเบอร์ สี่นะครับเด้อเบอร์ที่ติดป้ายนี่ตัวนี้ก็สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับตัวนี้
ครับ
อ่างัวประมาณจักเดือนครับตัวนี้
งัวจะอยู่ประมาณสิบสองหอดสิบหกเดือน
อ่าเป็นงัวสาวรุ่นๆเลยล่ะพี่น้องครับสิบสองถึงสิบหกเดือนเนาะเบิ้งเดี๋ยวจะพาเบิ้งงัวหูหูเฉิงเชื่องนะครับพี่น้องครับเป็นงัวปล่อยนะครับเนาะตัวใหญ่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นหกครับ
อ่ะตัวนี้หมื่นหกตัวใหญ่นะครับถือว่าเป็นนาทีทองเลยสำหรับผู้หางัวคอกไปเลี้ยง อ่าการรับประกันการส่งล่ะครับเป็นยังไงครับอยู่นี่
รับประกันส่งฟรีร้อยโล
อ่ะประกันทุก
ลง
อ่า
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ครับผม
บานตะนีคันคันเกินนั่นก็ก็คุยกันได้
ครับผม
ครับ ราคาก็ก็คุยกันได้คือกัน
อ่ะราคานี่ยังพูดคุยได้อีกนะครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลประกันทุกตำหนิอ่าระยะเวลาเท่าไหร่ครับการรับประกัน
ประกันสิบห้ามื้อเด้อครับ
ประกันสิบห้าวันนะครับนี่ตัวใหญ่นี่ครับพี่น้องครับต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับวัวมีเยอะ ทั้งหมดนี่มีงัวประมาณจักตัวครับ
ทั้งหมดมียี่สิบกว่าโตพุ่นล่ะครับแต่มื้อนี้แบ่งแบ่งประมาณเก้าถึงสิบเดี๋ยวกำลังเบิ่งว่าสิเอาจักโต
ยี่สิบ อ่ะ นะครับอันนี้เบอร์สี่นะครับเบอร์อาจจะบ่เลี้ยงนะพี่น้องตัวใดอยู่ใกล้เดี๋ยวผมช่วยเจ้าให้เบิ่งเลยนะครับเนาะนี่อยากจะได้มาเอานะครับ
อ่า
เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี่ครับตัวนี้งามครับพี่น้องหนาๆนี่
ตัวนี้นะ
ตัวนี้นี่อาอายุจักเดือนครับผม
โอ้ตัวนี้หลายกว่าหมู่เลยใกล้ๆใกล้ๆสิสองพุ่นล่ะ
ใกล้สิสองปี
ครับ
อ่ะเขาเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
อันนี้ลูกลูกบอกเอาเอาเป็นลูกลูกลูกคอกธรรมดาเลย
ลูกหลอด ลูกคอกธรรมดา
บ่อยู่นี่บ่มีลูกหลอดแต่ว่าท่านได้ขายเป็นเป็นลูกอัน
โอ้ พอพันธุ์อยู่นี่มั้ย
มีพอคุ้มสุมีพอคุ้มฝูงอยู่
อ๋ออ๋อผมมีพอพันธุ์ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องอยู่ในฝูงนี่แหละเป็นอ่านั่นตัวนั่นแหละครับพี่น้องอยู่ในนี่แหละครับผมมีตัวใหญ่นะครับเนาะอันนี้เป็นเบอร์เก้าเด้อพี่น้อง
เบอร์เก้าวันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่
ตัวใหญ่กว่าหมูส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงนี่เกือบเกือบร้อยสี่แต่บ่ฮอด
อ่ะเบียดเบียดร้อยสี่สิบนะครับเนาะก็
ครับ
ถือว่าตัวเต็มดีเลยแหละพี่น้องตัวนี้เนาะ อ่ะตัวนี้เพิ่นเพิ่นทับไปครับหรือบ่
บ่ทันได้ทับตัวนี้ทันได้ทับ
บ่ท่านได้ทับเด้อพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอ่าสองหมื่นถ้วน
อ่ะตัวนี้สองหมื่นถ้วนส่งฟรีร้อยโลแล้วก็ต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับ อ่ะนี่เบื้องมุมนี่เบื้องความสมส่วนนะครับลำตัวยาวมากนะครับแล้วก็หางค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับตัวนี้
ครับ อืม
อ่ะถือว่าเป็น งัวสาวหนาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ขนาดงัวปล่อยนี่หูจึงเชื่องเลยนะครับพี่น้องครับบ่ตื่นบ่ย่านนะครับเนาะ อ่ะอยากได้มาอันนี้คือเบอร์เก้าเด้อพี่น้องครับเบอร์เก้าต่อไปเดี๋ยวจะเบิ้งเบอร์แปดนะครับเนาะ
อ่า ครับ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ
เบอร์แปดนี่ก็งาม
โอ้เบอร์แปดก็งามนะครับแดงเข้มเลยเหรอตัวนี้ เสียดายอย่างเดียวแดดบ่ออกครับผมฝนจะตก
ตัวนี้ ตัวนี้สูง วัดได้ร้อยร้อยสี่อยู่เด้ที่วัดเนี่ย
สี่สิบ ร้อย ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องตัวยาวแล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะเนียนนะครับเป็นอ่างัวแดงดีทั้งตัวแล้วก็เป็นวัวโบ๊ทนะครับเครื่องเพศดำนะครับเนาะ นี่นี่เบิ้งถ่ายยางไปน้ำพี่น้อง
คันบ่ฮอดร้อยสี่ก็ร้อยสามสิบเก้านี่แหละครับ
ครับผม
บวกลบไป
อ่ะบวกลบไว้อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดสิบเก้าห้าร้อย
อันนี้หมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องนาทีทองนะครับเนาะ นี่โอ้พี่น้องครับผมเห็นตัวดำอยู่นี่บักไงเดี๋ยวผู้ใดอยากได้ผมจะถามให้เบิ้งนะครับว่าเพิ่นจะแบ่งบ่ นะครับสิบเก้าห้าร้อยเองเด้อพี่น้องครับ นี่ผมยางอยู่ในฝูงงัวเลยเด้อพี่น้องครับ นี่คนหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
อันนี้ตัวอ้วน
นี่ตัวอ้วนตัวเต็มดีใส่ตีซะว่าใส่ร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ ต่อไปเบอร์สองครับ เบอร์สอง
ตัว
อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวสองกับสิบกว่าเดือนคือกันนี่แหละแต่แต่ตัวนี้นะอ้วนคัก
สิบกว่าเดือน ตัวนี้เป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะลึกๆหรือบ้านเฮาเรียกว่าอ่างๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเออ เดี๋ยวไล่ไล่ออกไปทางพุ่นเกินนี่แม่บอกมีแต่ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวบุญชูจะพาดูนะครับได้ละเบอร์สอง ประมาณสิบ สิบเดือนนะครับพี่น้อง
สิบสิบกว่าสิบกว่า
สิบกว่าเดือน อ่ะ
หลายหลายตัวก็จำบ่ได้
ครับตัวนี้นี่เอ่อเท่าไหร่ครับราคาครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจำแป๊บหนึ่งบักตัวนี้บักอ้วน
เออ ปกอ้วนหางใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งย่านจำสลับกัน
ครับผมเบอร์สอง
มันมีอ้วนโตกับสองโตนี่แหละโตหนึ่งโตถือโตหนึ่งเตอแพง
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบอร์สอง
เบอร์สองครับ
เบอร์สองเดี๋ยวเบอร์สองขำขำไปก่อน
ถามไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อกะงวดหลายๆอยู่นี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะที่ที่ที่เปิดราคาไปเนี่ยครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ
มาได้ครับมาได้ครับมาได้ ครับ
พิกัดยังที่บอกไปเดี๋ยวเด้อเมื่อกี้เบอร์สอง
เบอร์ เบอร์สองนี่สิอยู่ขันบ่แก่ราคาเด้อครับสิอยู่อ่าหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ่า หมื่นเจ็ดห้าร้อยอันนี้บอท่านได้ชัวร์เด้อพี่น้องอาจจะจำผิดนะครับกับตัวอื่นแล้ว
อันนี้ได้อ้วน มีสองตัว
ลองโทรสอบถามที่หนึ่งแต่ว่าหมื่นเจ็ดห้าร้อยกับพี่น้องนี่แหละเบิ้งเอาสีแดงเข้มบดจัดนะครับพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสามสิบนี่แหละครับได้
ใส่ร้อยสามสิบนี่
ได้อ้วนตัวนี้ได้อ้วนได้หนาครับ
นี่ ครับอันนี้ประมาณหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับพี่น้องได้อ้วนได้หนาได้ลึกแล้วก็บดเข้มบดลึกนะครับอ่ะแม่เขาก็อยู่ในนี่เนาะครับเนาะอ่ะนี่นะครับนี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่ะนี่แหละก็ถือว่าตัวละหมื่นกว่าบาทซะครับพี่น้องต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูฟังทางนี้ที่เห็นติดเบอร์เออทางนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนอ่ะชี้ให้นะครับอันนี้เบอร์สี่น่าจะเอาแล้ว
เบอร์สี่ไปแล้วครับเบอร์สี่เบอร์เก้า
เบอร์แปดไปแล้ว เบอร์แปดเบอร์เก้าไปแล้ว
เบอร์แปดไปแล้ว
นะครับแล้วก็เบอร์เบอร์หกตัวนี้
ครับ
เอาเบอร์เก้าไปแล้วนี่เบอร์หกครับผมเดี๋ยวที่ไหลเข่าฝูงตัวนี้ก็เป็นงัวสาวอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ไล่ๆกันหมดครับไล่ๆกันหมดอยู่นี่
กับประมาณปีนิดๆนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะตัวนี้ก็แดงเข้มเป็นแดงโบดตัวนี้เท่าไหร่ครับอ่ะ
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นหมื่นแปดทวนทวน
อันนี้หมื่นแปดทวนอันนี้คือเบอร์หกเด้อพี่น้องอ่ะเบอร์หกนะครับส้นสูงกับสี่ร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะตีเฉลี่ยเรียกประมาณใส่ร้อยสามสิบหางได้เลยครับพี่น้องตัวนี้
ใกล้ๆกันครับร้อยสามสิบห้าเกือบหมด
อ่ะนี่แหละ
มีร้อยสามสิบอยู่ตัวเดียว
อ่ะส่วนใหญ่กับสีใส่ร้อยสามสิบหานะครับพี่น้องนี่นะครับตัวนี้หมื่นแปดถวนนะครับพูดคุยต่อรองได้อีกนะครับอ่ะนี่ตัวนี้นะครับอ่า
เบอร์หกไปเรานะครับ
แล้วก็ เบอร์หกไปแล้วนะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูตัวได้อีกครับผม
ทั้งพุ่นแหละครับ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งฟังทางนี้นะครับเอาแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่หมูใหญ่ๆนี่เพิ่นเปิดบ่เดี๋ยวพี่น้องจัง <laughs> เขามาเบิ้งเอา
ซุ้มนี่ร้อยหกสิบเลยตัวนี้
ร้อยหกสิบตัวใหญ่คักนะครับเด้อในกล้องอาจจะพี่น้องอาจจะเห็นบ่ใหญ่นะครับเนาะนี่แหละ Boonchoo ชี้เป้าให้แล้วพี่น้องติดถนนใหญ่เลยมาเอานะครับเส้นสารคามบอระบือนี่แหละ
เบอร์แปด
อ่ะ
เบอร์เจ็ดไปไหมครับ
เบอร์เจ็ดยังครับผมจะพาไปเบิ้งเบอร์
เจ้าไล่ไล่ทั้งนั้นมากกันนะ
เออเห็นนะครับเพิ่นมีบริเวณกว้างนะครับพี่น้องครับแรงหญ้าพอพันธุ์มีจักตัวครับ
นี่ตัวผู้มีหลายอยู่แต่พอพันมีตัวเดียว
โอ้
เดี๋ยวมันถีมันสิต่ำกัน
มันนี่ทับกันอันนี้เอาเบอร์หนึ่งก็ได้
เบอร์หนึ่ง อ่า
เบอร์หนึ่งนี่อายุใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง
ครับใกล้เคียงร้อยสามสิบกว่าคือกัน
ร้อยสามสิบห้าบวกตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เครื่องอมตัวนี้สิบห้าห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยนะครับเด้อตัวใหญ่ที่พี่น้อง ร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบพุ่นละตัวนี้นี่เป็นเครื่องอมนะครับเนาะ อ่ะเบื้องมุมนี่นะครับ นี่ อยากได้มาเอาเดี๋ยวสิพาเบื้องหน้านะครับ อ่ะนี่เบื้องเอากับเบอร์สี่ใส่กันนะครับอันนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ อ่ะสีจริงๆนี่ย่างสวยได้พี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกเอาเลยตัวละหมื่นก็บาทได้ตัวบักใหญ่นะครับเด้อ ใหญ่ก็ที่ผมลงคลิปไปก้อนๆอีกครับพี่น้องนี่ มาเอามาเบิ่งตัวจริงเอาคันว่าบ่เสือนะครับหมูหนาๆงามๆนี่ก็มีอันนั้นแม่ลูกบ่ครับนั่น
อันนั้นแม่ลูกแม่ลูกเดียวกันเลยนะ
โอ้ ลูกบักงามเลยพี่น้อง <laughs> อยากได้มาถามเอาคนขายหรือว่าขายนะครับเนาะ ตัวต่อไปครับ
เหลือเบอร์
อ่า
หนึ่งแล้วสองแล้วเนาะเหลือเบอร์สามกับเบอร์ห้า
ครับผม เบอร์สามกับเบอร์ห้า พูดเบอร์สามยืนอยู่ในคอกคุณพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมูขาวๆเท่าโบดอยู่นี่ไงเดี๋ยวผมจะมาถามให้เบิ้ง ค่อยๆเบิ้งไปนะครับ อ่าละถ่ายคลิปแบบนี้ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบครับเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ
คอกคอกปล่อย
อันนี้เป็นง้อขวากปล่อยนะพี่น้อง ย่ามมาขึ้นกับนอนไตหนีเลยแมันบ่ครับ
มันแล้วแต่มันสิอยู่เลยมันสิ
หัว แล้วแต่มันสิอยู่ใส
มันสิย่างเขาคอกเองหันฝนตก
ครับ พื้นที่อยู่นี่นี่เลี้ยงนี่บักกว้างเลยนะพี่น้อง
ประมาณห้าสิบไร่ครับ
ห้าสิบไร่คือปล่อยเลยนะครับ โอ้นี่เดตัวนี้กับเบอร์นั่นที่ว่าใกล้ๆกันเนาะ ตัวนี้แดงเข้มบดแล้วก็ลึก
แป๊บหนึ่ง
ตัวนี้ว่าประมาณจักเดือนครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับสิบกว่าเดือนที่กัน
สิบกว่าเดือนนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นถามอ่า
อันนี้โต ตอนเช้า
นี่นะครับเด้อ เบอร์สามนะครับตัวนี้สวยนะครับ
อ๋อเบอร์สาม
นี่ อ่า
เบอร์สามที่ที่ที่บอกสลับกันเนาะ
ตัวนั้นว่าหมื่นเจ็ดห้าร้อยน่ะเนาะ
เออตัวนั้นก็สิสิเปลี่ยนแล้วบานนี้
อ่าอ่าครับ
พอมันมันจำสลับกันกับตัวนี้ตัวนี้งามกว่าเนาะ
โอ้ มันคือกันนะครับ
คือกัน
อ่ะ
ตัวใดอ้วนกว่า
คล้ายๆกันครับตัวตัวนี้นี่เท่าไหร่ครับเบอร์สามนี่
เดี๋ยวต้องต้องเบิ่งว่าตัวใดใหญ่กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนล่ะ
เบิ่งเบอร์สองกับเบอร์สามครับตัวหนึ่งสี่หมื่นหกตัวหนึ่งหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ่ะตัวหนึ่งหมื่นหกตัวหนึ่งหมื่นเจ็ดห้าร้อย
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าตัวไหนใหญ่กว่ากันเจ้าของก็จำสลับกันได้บ้าน
ตัวนี้ตัวนี้อ้วนกลัว
เบอร์สองกับเบอร์สาม
เบอร์สามกับเบอร์สอง อ่ะ
อ๋อนี่เนาะ
ตัวเบอร์สามเนี่ยจะหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อพี่น้องเนาะ
ครับสลับกันสลับกัน
สลับกันนะครับพี่น้อง
อ่า
ผมมันก็ใกล้เคียงกันเอาราคาตัวได้ก็ได้ดอกพี่น้องครับนี่ พูดนะครับพี่น้องคล้ายๆกันกับตัวนี้ นะครับ อ่ะ
ตัวใดใหญ่กว่าอุ้ยตัวตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่า
มันซ้ำกัน เนาะ ตัวนี้ละถึกแล้วพี่น้อง
ถูกแล้วครับเบอร์สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ถูกแล้ว เบอร์สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเบอร์สาม
เบอร์สามค่อยหมื่นหก
หมื่นหก นะครับ
ครับผมอ่าถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นคูหนึ่งอยู่นี่ อ่างัวขาวนี่มีหลายตัวอยู่ดิอันนี้งามงามพี่น้อง
อันนี้ อันนี้แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ ลูกแม่ดำเนี่ยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวนี้งามหัวโล้นน่าจะธรรมชาติบ่ตัวนี้
นี่ ธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เขาบอก หนาย่างคัก
มามาแต่ตัวน้อยๆแม่ร้อยสี่สิบแปด
โอ้ แม่ร้อยสี่สิบแปดลูกก็ร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะตัวขาวนี่
คันอยากได้เปิดเปอร์พิเศษก็ได้แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกเบอร์พิเศษว่าท่านเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกแม่ขาวโบดลูกดำเอ้ย แม่ดำลูกขาวโบดนะครับเนาะ นี่เป็นเบอร์พิเศษสวยมากนะแม่อ่างๆนะครับเดี๋ยวบนสู้จิ ถามให้เบิ้ง คู่นี่เปิดพิเศษไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดสองเก้าห้าร้อย
คู่นี่สองเก้าห้าร้อยใครจะเชื่อครับผมนี่
แต่แม่ก็น้ำหนัก ขายเนื้อก็ได้แล้วเด้นี่สองเก้านี่
อันนี้ เฉพาะแม่นี่สองเก้านี่ก็คืออ่าต่ำกว่าราคาเนื้อพี่น้อง บอกเลยคู่นี่ก็เกินคุ้มนะครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ
ตัวจริงกินหญ้าเก่งนี่
อ่ะ นะกินหญ้าเก่งเดี๋ยวให้ลูกอย่างสวยนะครับเป็นตัวแม่นะครับลูกขาวๆนั่น เป็นหล่นธรรมชาติพร้อมไหมพี่น้องเอา ผู้ใดพลาดก็เสียดายนะครับเด้อขอกนี่ฟาร์มนี่นะครับเนาะถือว่าที่เด็ดเลยนะครับ อ่ะ โอ้ปกติกับปล่อยอยู่ในบริเวณนี่เห็นมันเล้มแทเล้มอยู่นี่เนาะ นี่
ข้างข้างหลังปลูกหญ้าโดยเฉพาะเลยจับได้ลองจับเบิ่งเนี่ยครับ
โอ้ เนาะมงหัวหูหูนึงไง
จับได้ทุกตัวเลย
อันนี้ตัวผู้แต่ว่าหูหูนะครับพี่น้องนี่ไหมเบิ่งเอานะครับเนาะนี่ไหมขนาดว่าปล่อยฝูงเด้ ตอนนี้ก็ตอนแรงๆถ่ายคลิปอยู่เขาน่าจะลงไปแปลงหญ้า
เหลือเหลือเบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้าบ่
เบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้าท่านได้เห็นครับพี่น้องเดี๋ยวบนชูสิภาพไปเบิ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปตรงนี้ไปก่อน
เดี๋ยวตัดตัดก่อนครับ
นะครับ อ่ะพี่น้องครับกลับมาต่อกันครับพอดีไอ้น้องงัวนี่เพิ่นกะย่างลงมาข้างล่างนะครับก็จะเห็นบรรยากาศแปลงไปพร้อมเหลือเบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องยังท่านได้เห็นอันนี้เป็นเบอร์ห้านะครับ นี่ เบอร์ห้านี่ก็ถือว่าสูงร้อยสามสิบกว่าอยู่เป็นงัวโบดนะครับเป็นงัวสาว
ตัวตนดีนะครับนี่
ตัวตนดีหนังหนาด้วยครับพี่น้องเมื่อใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ตัวตนดีสูงร้อยสามสิบบวกนะครับตัวนี้เนาะ
ประมาณใกล้ๆสามสิบห้าอยู่
อ่ะสามสิบห้าน่าจะได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสิบหกห้าร้อย
อ่ะตัวนี้ก็สิบหกห้าร้อยนึงไหมพี่น้อง อ่ะสิบหกห้าร้อยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ นี่เด้อเป็นงัวโบดนะครับอ่ะปล่อยเพิ่นไปเลยก็ได้ครับผมมันจะเป็นเล่มหยาน้ำมู สิบหกห้าร้อยนะครับ นี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวจริงๆนี่เนาะอันนี้คือเบอร์ห้าอันนี้ผมใจเห็นบรรยากาศภายในแปลงอ่าห้าสิบไร่นะครับก็แปลงหญ้าน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ
อยู่ด้านหลังอีก
ปลูกหญ้าอย่างแน่ครับผม
ปลูกหญ้านายกับหญ้าลูซี่
อ่ะหญ้าในกับหญ้าลูซี่นะครับ
ข้างหลังประมาณยี่สิบกว่าไร่
ข้างหลังนี่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ
ปลูกหญ้าอย่างเดียว
นี่ โอ้ปล่อยจังสิต้นไม้กับสิง่วน แทะหมดเลยพี่น้องครับลมหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวจะตามดูเบอร์
เบอร์สุดท้ายเบอร์เจ็ด
เจ็ด อ่ะ อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามหาเบอร์เจ็ดกันนะครับพี่น้องบัดนี้เราจะพาเบิ้งอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวสุดท้ายเบอร์เจ็ดนี่ก็เป็นตัวนี้นะครับเด้อตัวแดงๆเข้มๆนี่แหละครับผมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวบนช่วยสิพาเบิ้งอ่าให้เห็นชัดๆตัวนี้น่าจะสูงร้อยสี่สิบได้เด้อครับเด้อแดงเข้มนะครับเดี๋ยวนะพี่น้อง เอออย่าเพิ่งไปลูกตัวนี้งัวอายุประมาณจักเดือนครับ
สิบกว่าใกล้ๆยี่สิบพุ่นล่ะครับ
นะ ก็ถือว่าเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องอ่ะนี่ สิบกว่าเดือนนะครับนี่เขาติปินิดนึงนะครับเนาะเบอร์เจ็ดนี่แดงเข้มมากคักเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวได้พี่น้องตัวใหญ่ได้ตัวจริงนี่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เบอร์เจ็ดเปิดไว้สิบแปดห้าร้อย
อ่ะหมื่นแปดห้าร้อยมาดูตัวจริงเอานะครับนี่
เอาเบื้องกลางแดด
แดงเข้มนะครับ
แดงๆ
เป็นงัวบดสิบแปดห้าร้อย นะครับเออนี่นี่ที่ผ้าเบื้องด้านข้างนะครับอ่าหยุดกันลูกเออเดี๋ยวผมสู้จะยางน้ำเบิ้ง นะครับสิบแปดห้าร้อย อ่ะนี่จะดูด้านข้างให้นะครับ อ่ะมาเลือกเอาพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่อยู่ที่สิบแปดห้าร้อยนี่ นี่ ตัวนี้เบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ เออนี่นี่นี่อ่ะ สิบแปดห้าร้อย
อันนี้แดงจนแสบตาคุณอันนี้
แดงจนแสบตาเอ้าเห็นแล้วตัวนี้สิบแปดห้าร้อยนะครับเนาะ นี่ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องจะซื้อป่ะนี่นะครับเนาะเลือกเอาหัวหูหูเฉียงเฉียงเบอร์ อ่าเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนะครับเนาะนี่หรืออยากจะยกคู่อยากจะเหมาไปคุยกันได้นะครับเนาะ
ครับอยากได้เบอร์ใดคัน คันอยู่หม่องเดียวกัน
ครับผม
ค่าส่งมันก็สิลดเฮาก็ก็คุยราคาได้
ครับ อ่ะนี่นะครับมีตัวหนึ่งงามๆด้วยครับพุ่น ยืนยก
อันนั้นอันนั้นจากแม่ร้อยหกสิบนะ
แม่สูงร้อยหกสิบแม่ที่ตัวใหญ่นั่นบ่ครับ
ครับครับอันนี้ปีเดียวลูกปีเดียวนี่โตใหญ่งาม
บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับนี่มาเลือกเอานะครับ
ร้อยสี่ล่ะบ่ฮอดปีนี่
ร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้อง ต้นสูง อ่ะเดี๋ยวสิพายยางไอ้พายางอ้อมเบิ่งอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะช่วงนี้แดดออกมาแล้ว นี่อยากได้ตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องครับนี่แหละ มอฟาร์มนะครับพี่น้อง
อันนี้ ครับอันนี้เบอร์แปดแดดแดดแดงแดง
เออผู้ใดเห็นเบอร์แปดบ่ชัดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ
เนี่ยต้นดี
อ่ะตัวตนดีนะครับเด้อพี่น้องแต่ละตัวนี่ อ่ะต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาก็ถือว่าบนชั่วก็พามาเบิ่งสี่เป่าให้เบิ่งนะครับเนาะให้เห็นฟาร์ม อุ้ย ว่ามันยางมาเองตัวพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เนี่ยมันหอดหอดเวลาแหละครับหอดเวลาขอขอกมันสิย่างมาขอขอกเลยห้าโมง
เนาะ หอเวลาเขาคอกะทิยางยางมาเองเลย นี่
ห้าโมงก็สิย่างมาถ่ายอยู่นี่
ช่วงนี้หาโมงแรงนะพี่น้องครับเนี่ยเราจะถ่ายรวมๆให้ดูเอามาเลือกมาขัดเอาพ่อเอาเลยล่ะ นี่ต้องมาดูตัวจริงเอาเจอแล้วนะครับเนาะ
ถึงเวลาสองโมงเช้าย่างออก
ครับ
ห้าโมงแลงย่างกลับคอก
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้เบิ้งแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ